ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าตัวเองไปเล่นน้ำตก ฝันเห็นตัวเองไปเล่นน้ำตกนะ ไปเล่นน้ำตกแปลว่าอะไร ฝันเห็นตัวเองไปเล่นน้ำตกเนี่ยจะดีในเรื่องการงาน ท่านจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน จะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆ ท่านจะมีโชคในด้านการทำธุรกิจ ธุรกิจการงานของท่านจะเจริญก้าวหน้าดี ให้ระวังจะมีปากเสียง ทะเลาะกับคนในครอบครัว ตอนนี้ท่านจะถูกศัตรูจ้องทำลาย จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัว ให้ระวังจะเกิดความแตกแยกในครอบครัว ท่านจะถูกคนพูดจาดูถูก ให้ได้รับความเสียอกเสียใจ ช่วงนี้ท่านควรจะระมัดระวังคำพูด การงานธุรกิจยังเจริญก้าวหน้าไปได้ด้วยดี เลขนำโชค 2 4 6 2 4 6 ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณา แอดไลน์มาเท่านั้นค่ะ